ในส่วนของ เรื่องคดีของคุณเปรมชัยอะค่ะวันนี้มีกระแสข่าวออกมาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการขอใช้สิทธิ์ในการไปรักษาตัวโรงพยาบาลนอก เรือนจำอะค่ะทนายมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ สิทธิของผู้ต้องขังอย่างเงี้ย มีในรูปแบบไหนลักษณะใดบ้างคะ
คือตามกฎหมายเนี่ยถ้าเจ็บป่วยก็ต้องได้รับการรักษาอันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเลยนะทั้งตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ตาม กฎหมายวิธีวินาความอาญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเจ็บป่วยก็ต้องได้รับการรักษานะประเด็นต่อมาก็คือการได้รับการรักษาเนี่ยมันก็ต้องดูว่า นะในเรือนจำเขาก็มีหมออยู่แล้วทุกเรือนจำนะและยังมีโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ถ้าเกิดว่าราชทัณฑ์ยังสามารถรักษาได้หมอในเรือนจำรักษาได้ นะครับ ก็ต้องรักษาอยู่ในเรือนจำ จะออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับการที่จะออกไปข้างนอกได้เนี่ยตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เนี่ย ก็ต้องมีความเห็นของแพทย์ก็คือหมอในเรือนจำว่าโอ้กรณีนี้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเวชภัณฑ์ แพทย์นะครับไม่มีความพร้อมในการที่จะรักษาชีวิตของคนของผู้ต้องขังไว้ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ก็สามารถที่จะนะเอาตัวของผู้ต้องขังเนี่ยไปรักษาข้างนอกได้ นะครับนะเช่นจะไปเช้าเย็นกลับนะฮะหรือว่าจะไปค้างคืนแต่ก็ต้องมีคนคุมเพราะว่ายังเป็นนักโทษอยู่ ครับนะอันนี้คือหลักการคร่าวๆนะครับ
ค่ะแล้วอย่างกรณีของคุณเปรมชัยอย่างเงี้ยค่ะการที่เมื่อวานนี้ทางด้านของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาระบุว่าหากจะต้องไปข้างนอกรักษาตัวข้างนอกเรือนจำเนี่ยก็จะต้องเป็นในโรงพยาบาลแม่ข่ายแล้วก็ไปในลักษณะของไปเช้าเย็นกลับเหมือนที่ทนายพูดอะค่ะแต่ว่าทางด้านของคุณเปรมชัยเองอ่ะมีความประสงค์ที่จะต้องเข้ามารักษาตัวที่กรุงเทพมันจะเป็นการแบบ ไปเช้าเย็นกลับในลักษณะนี้จะเป็นไปได้เหรอคะ เพราะว่าด้วยความระยะทาง
ครับคือ คดีนี้สังคมจับตานะฮะว่า คุกมีไว้ขังเฉพาะคนจนนะ คุกไม่ได้มีไว้ขังคนรวย ถ้าเกิดสมมุติว่ากรมราชทัณฑ์นะ ยอมให้เปรมชัยเนี่ยนะเจ้าสัวเนี่ยเจ้าสัวเสือดำเนี่ยไปนอนในโรงพยาบาลในกรุงเทพ นะครับแล้วก็แอดมิดก็คือค้างคืนได้เนี่ย
ค่ะ
ผมว่านะกรมราชทัณฑ์ก็โดนด่านะครับมันจะกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นความจริง เพราะคุณเปรมชัยเนี่ยนะหนึ่งแก่ๆและอายุมาก
ค่ะ
อ้วน
อืม
เดินไม่ค่อยไหวต้องใช้ไม้เท้า ตาก็ไปผ่าต้อกระจกอะไรมานะครับและยังเป็นโรคหวานดันใจนะครับก็คือ เบาหวานความดันโรคหัวใจแล้วก็อีกตั้ง7โรค นะครับนะมีปัญหาเรื่องลำไส้ขับถ่ายตื่นเต้นส่วนเรื่องตื่นเต้นธรรมดาคนเราเป็นเจ้าสัวแล้วติดคุกมันต้องตื่นเต้นอยู่แล้วมันต้องเกิดความเครียด นะเคยนอนอยู่ในคฤหาสน์ตอนนี้ก็มานอนอยู่ในคุก เพราะว่าดันไปกินเสือดำเข้าไปเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นการเช้าเย็นกลับเนี่ยผมว่าน่าจะรักษาตัวภายในจังหวัด นะก็มันก็มีโรงพยาบาลแม่ข่ายโรงพยาบาลศูนย์ไม่ว่าจะเป็นของกรมราชทัณฑ์ของทางราชการเนี่ยผมว่าก็น่าจะสามารถที่จะรักษาคุณเปรมชัยได้ไอ้การที่จะเอาเข้ากรุงเทพ แล้วก็มานอนค้างคืนเนี่ยตอนนี้ผมว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไม่น่าจะกล้านะ เพราะกระแสมันแรงเหลือเกิน นะครับกระแสมันแรงมากเพราะว่าถ้าอย่างนั้นก็กลายว่าติดคุกแค่ชื่อ
อืม
ตัวมาอยู่ข้างนอก นะก็จะเป็นไปตามที่เขาพูดกันบอกอะไรคุกไว้ขังคนรวยไอ้คุกไว้ขังคนจนนะคนรวยไม่ต้องติดคุก นะครับผมว่าตอนนี้ยังไม่กล้าหรอก แต่สักพักเดี๋ยวพอสักเป็นเดือนเป็นอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะคนลืมๆไปแล้วไม่แน่นะครับ
แต่ในกรณีนี้หมายถึงถ้าเรื่องของการออกมารักษาตัวโรงพยาบาล นอกโรงพยาบาลเรือนจำเนี่ยซึ่งถ้าเป็นในต่างจังหวัดในกรุงเทพแบบเนี้ยก็คือจริงๆแล้วมันก็คือสามารถทำได้แต่ว่าต้องเป็นในส่วนของ แพทย์ที่อยู่ในเรือนจำเป็นคนอนุญาตเป็นคนประเมินการรักษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วต้องเป็นกรณีที่มันแบบอย่างที่ผมบอกนะหมอหมดปัญญาแล้วนะ
อืม
อุปกรณ์ก็ไม่มีเครื่องมือไม่มีเช่นต้องผ่าตัดเนี่ยยกตัวอย่าง นะครับถ้าเอาไว้ที่เรือนจำอาจจะตาย
อืม
นะครับเพราะตามระเบียบนะต้องเป็นกรณีแบบโคม่า
ค่ะ
คือใกล้ตาย นะครับแต่ผมเชื่อหมอเรือนจำเก่ง นะครับเพราะนั้นก็คุณเปรมชัยไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาขนาดในป่ายังเข้าไปกินเสือกินอะไรได้เลยนะเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าจะทนได้นะ ในป่าในอะไรยังเข้าไปได้เลยอ่ะ
ก็คือ
ไปล่าเก้งล่ากวางได้ ไม่น่ามีปัญหาหรอกดูแล้วสุขภาพอ่ะ นะครับ
ก็คือในลักษณะนี้ถ้าหากว่ากรมราชทัณฑ์ที่ทองผาภูมิเนี่ยสามารถอนุญาตให้คุณเปรมชัยมาตรวจรักษาที่กรุงเทพได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเคสบรรทัดฐานของนักโทษคนอื่นๆหรือเปล่าคะคนอื่นก็แบบอาจจะอ้างโรคประจำตัวอ้างอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันหรือเปล่า
ก็มันก็คงจะได้เฉพาะพวกนักโทษระดับ VIP นะเท่าที่ผมเห็นนะ ไอ้คนที่จะไปรักษาข้างนอกได้เนี่ย นะอย่างกำนันคนดังคนหนึ่งที่ชลบุรีอย่างเงี้ย มันเป็นระดับ VIP อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น VIP นะเป็นเจ้าสัวนะมีเงินตั้งหลายหมื่นล้าน นะแต่ผมว่ากระแสมันแรง นะครับกระแสแรงมากผมส่วนตัวนะผมว่าอธิบดีไม่กล้าอนุญาต 100% ตอนนี้ แต่ถ้าผ่านไปสักระยะไม่แน่ เดี๋ยวพอมีข่าวอื่นมาแทรกแล้วอะไรเงี้ยนะอันนั้นจะเป็นไปได้ ไม่กล้าหรอกไม่กล้าโอ้โหคนด่ากันเละเชื่อสินะ
ขอถามเป็นความรู้นิดนึงอะค่ะในเรื่องของการออกมารักษาตัวซึ่งเป็นโรงพยาบาล นอกเรือนจำอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของวันรับโทษที่บอกว่า2 ปี 14 เดือนอย่างเงี้ยจะมีการนับทอนไปเรื่อยๆหรือว่าจะเป็นการหยุด พักหรือว่ายังไงคะ
อ๋อนับตลอดครับเพราะว่าถ้าเกิดมารักษาข้างนอกเขาก็ต้องมี ผู้คุมเรือนจำตามไปด้วย นะครับอาจจะ4 คน 5 คนหรืออะไรก็ว่าไปนะตอนนี้เป็นผู้ต้องขังรายสำคัญนะหลบหนีไปได้เนี่ยก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์น่าจะเด้ง นะครับก็นับต่อไม่มีการหยุดครับนะครับ
ก็เหมือนที่ทางทนายบอกว่าติดคุกแต่ชื่อแต่ว่าตัวเนี่ยไปนอนอยู่ที่อื่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้สังคมก็เฝ้าจับตาดู นะครับดูอยู่นะครับว่า คุณเปรมชัยแกจะเล่นมุกไหนยังไงนะตอนนี้แกก็อ้างว่า ขับถ่ายลำไส้อะไรต่างๆนะ แต่เชื่อนะครับคุณเปรมชัยถ้าฟังอยู่นะครับหมอในเรือนจำนี่เก่ง นะครับรอดทุกรายไม่ต้องห่วงนะ
อย่างที่มีการทางด้านของอธิบดีมีการแถลงเมื่อวานนี้ค่ะที่บอกมีการเตรียมเรื่องของเจ้าหน้าที่พยาบาลบุคลากรในการดูแลถ้าหากว่าเกิดอาการทรุดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติภายในเรือนจำอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ได้เป็นการแบบจัดเตรียมไว้เพื่อสำหรับนักโทษ VIP อะไรอย่างนี้หรอ หรือเปล่า
ก็เป็นเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานอยู่แล้วการรักษาผู้ป่วย นะครับนะคงไม่ต้องไปเตรียมหมอเตรียมอะไรสำหรับเปรมชัยหรอกครับ นะครับเพราะว่าเงินภาษีเนี่ยสำหรับประชาชนทุกคนสำหรับนักโทษทุกคนไม่ใช่จำเป็นเฉพาะเปรมชัยนะครับ นะครับ
แต่ยังติดว่าถ้าหากว่าเรื่องมันเงียบลงไปอาจจะมีการแบบอนุญาตอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้เดี๋ยวลืมไปข่าวเคอไม่ตามแล้วก็อยู่ดีเอ้าเปรมชัยมานอนอยู่ที่กรุงเทพแล้วอะไรเงี้ยไม่แน่อย่างเงี้ย นะครับแต่ถึงตอนนั้นก็สังคมก็ด่า 100% เชื่อหมดเลย นะครับไม่กล้าหรอกแต่นานๆก็ไม่แน่นะ
คดีนี้ก็คือสิ้นสุดณการตัดสินณเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็จะกลายเป็นยังคงจับตามองในเรื่องของข้ออ้างในการออกมา
ใช่
นอกเรือนจำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะมีการเขาเรียกอะไรจัดชั้นนักโทษ จากชั้นเลวเป็นชั้นกลางชั้นกลางเป็นชั้นดีชั้นดีเป็นชั้นดีเยี่ยม ขั้นตอนต่อไปนะ แต่ปรับชั้นพอเป็นชั้นดีเยี่ยมปุ๊บก็การลดโทษก็เร็ว นะพักโทษก็เร็วอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็สั่งพักโทษได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็สามารถ พักโทษเป็นกรณีพิเศษก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นติดคุกสักพักเดียวเดี๋ยวก็ออกแล้วเชื่อไม่นานหรอก นะครับ นะดีไม่ดีอาจจะ6 เดือนก็ออกแล้วก็ได้ไม่แน่
มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นะครับ เร็วก็ดูด้วยนั่นน่ะอะไรรัฐมนตรีอะ ทุจริตจำนำข้าวนะจากเท่าไหร่50 ปีแล้วเห็นว่าได้ข่าวว่าจะติดไม่เกิน5 ปีอะไรเห็นไหมดูข่าวไหม
การ
ที่สวเขาออกมาโวยอยู่เนี่ยตอนเนี้ยสว หลายท่านนะครับสายเสื้อเหลืองนะนะครับ
แต่การปรับขั้นของนักโทษจะต้องเป็นการปฏิบัติตัวในเรือนจำเป็นการ ทำประโยชน์ในเรือนจำไม่ใช่เหรอคะที่มันเป็นการแบบปรับชั้นปรับขั้น
ก็เกี่ยวกับเรื่องการทำประโยชน์ทำประพฤติตนอะไรก็ได้แต่อย่าลืมนะคุณเปรมชัยนี่ก็เป็นเจ้าสัวนะ ถ้าเกิดแกบริจาคเงินเยอะๆเนี่ยมันก็ถือทำประโยชน์ไหม นะเงินมีประโยชน์ไหมนะหนู
แต่นักโทษก็ไม่ได้มีการถือเงินไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ก็คือเช่นสมมติว่าแกอาจจะบริจาคสัก100 ล้านอย่างเงี้ยนะสมมตินะ
บริจาคมาก่อนหน้านี้เหรอคะ
สมมตินะบริจาคเนี่ยสมมตินะ สร้างเรือนจำทำอะไร ต่างๆซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ถือว่าทำประโยชน์ให้กับเรือนจำนะ มีประโยชน์ไหมล่ะเงินน่ะ หนูว่ามีประโยชน์ไหมล่ะเอาไหมเงินน่ะ
หมายถึงว่าถ้าอย่างเป็นถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีนี้จริงๆหมายถึงว่าบริจาคมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เอาความดีตรงนั้นมาลดโทษในวันที่รับโทษแบบนี้เหรอคะ
ครับ ก็ได้หรือว่าบริจาคก็ได้ช่วยเหลือทางกรมราชทัณฑ์ช่วยเหลือนักโทษอะไรมันได้หมดเลย นะครับก็หลายๆคนก็ไปทำคุณประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมายตามข่าว นะครับก็สามารถได้รับการลดโทษได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับเรือนจำกรมราชทัณฑ์ผู้ต้องขังก็ได้หมด ผมเชื่อคุณเปรมชัยติดคุกไปนาน ไม่น่าถึงปีนะครับ
ทำไมคะทำไมถึงเชื่อว่าอย่างนั้น
นะครับ เพราะว่าแกน่าจะเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อเรือนจำนะ คนมีสตังค์ไม่มีประโยชน์นะเจ้าสัว นะฮะอยู่ที่ไหนมันก็อุ่นใจอ่ะนั่งใกล้เจ้าสัว หนูลงไปนั่งใกล้ๆเจ้าสัวดินะ นะครับเพราะว่าแกก็มีทรัพย์สินเงินทองมากมายสามารถบริจาคช่วยเหลือทางราชการได้ นะครับอันนี้ก็พูดตรงไปตรงมานะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องสินบนนะพูดถึงว่าแกมีเงินเยอะสามารถทำประโยชน์ให้กับทางเรือนจำได้ นะครับ
ทำประโยชน์ให้กับทางราชการได้
ราชการได้นะบริจาคอะไรก็ทำได้ครับมีประโยชน์หมดนะครับ